เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ Happy New Year เริ่มต้นปีใหม่กับเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็ขอให้เราเขาเรียกว่าอะไรชาวโดคังทุกคนนะครับ เลิกเกลือได้แล้วนะฮะ <laughs> โอเคมา ก็ เหมือนเดิมครับผมทุกปีเนาะโดคังก็เอาตู้ดักสุดดักมาให้เราอีกแล้วนะครับผมเป็นตู้ฉลอง New Year Dokkan Festival Step Up Summon นั่นเองนะครับ จริงๆเป็นตู้ที่ ดีใช้คำว่าดีแต่วงเล็บแต่มันดีสำหรับใครบ้างล่ะเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันเลยว่าควรจะเปิดหรือข้ามดีนะครับ อย่างแรกเลยคือมันดีสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นคือผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่นเกมเนี้ยผู้เล่นที่เพิ่งรู้จักเกมเกมนี้ครั้งแรกนะครับ ผมจะบอกว่าตอนที่ผมเล่น เล่นเกมนี้เมื่อประมาณสัก อืมสามสี่ปีที่แล้วใช่ไหมเอ้ยสามสี่ปีแล้วผมจำไม่ได้ว่ะ เอาเป็นว่าผมก็มาเริ่มเล่น <laughs> ไม่ได้สามสี่ปีเลยผมมามาเริ่มเล่นในช่วงประมาณเนี้ยนะครับแต่ตอนที่ผมเริ่มเล่นน่ะผมไม่มีตู้อย่างนี้นะเว้ย <laughs> เออผมยังเปิดโรเซกับอะไรวะ เบจิโต้อยู่เลยนะครับผมตอนนั้นนะที่เป็นตัวดีตัวร้ายเนาะก็ตู้นี้ เรามาวิเคราะห์เลยเราจะพูดอะไรออกนอกเรื่องทำไมเนี่ยโอเคมาครับผมก็ ตู้ step มันคือตู้ที่การันตีเลยว่าคุณจะได้ในส่วนของตัวโดคัง Festival ก็คือเนี่ยอย่างไอคูลเลอร์ตัวนี้มันก็น่าจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดที่เขาเอามา ก็คือในในรุ่นของมันอ่ะมันน่าจะสุดที่สุดในในในรุ่นของมันเนาะก็คือคุณกดหนึ่งครั้งอ่ะคุณก็จะการันตีไปเลยว่าคุณจะได้ตัว เทพๆในรุ่นของมันเลยผมซึ่งในรุ่นของมันเนี่ยมีใครบ้างผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าแม่งเยอะเหลือเกินตัวละครผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้ตัวนี้อยู่ในในในช่วงไหน อะไรแบบนี้นะฮะแต่ก็คือคุณการันตีได้เลยว่าคุณจะได้ตัวละครเนี่ยไอ้ไอ้พวกเนี้ยคืออาจจะได้ไอ้ตัวนี้เลยก็ได้เนี่ยคูลเลอร์ตัวนี้เลยก็ได้นะครับผมก็คือตัวที่ขึ้นแบนเนอร์ก็คือมีคุณจะได้ในรุ่นของมันอย่างที่บอกหนึ่งตัวแน่นอน ถามว่าคุ้มไหม ถ้าเป็นอย่างบอกเป็นผู้เล่นอ่าผู้เล่นใหม่ นะครับคุ้มมากๆเลยนะครับคุณกดไปเลยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งมาเล่นโหลดเกมเพิ่งมาเล่นเพิ่งรู้จักเกมนี้กดกดไปเลยครับดีมากๆด้วยซ้ำไปเพราะว่าคุณจะต้องการตัวละครอย่างแน่นอนที่จะไปผ่าน mission ต่างๆนะครับแล้วก็ ไอ้ป่าเบตัวสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบมากนะค่อนข้างเป็นตัวแท้งที่ดีแต่ทีมก็จัดยากด้วยเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็ในทุก step อะรู้สึกจะสามารถที่จะลุ้น แอล อาร์ ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำผิดผมขออภัยด้วยนะมันสามารถที่จะ ลุ้น แอล อาร์ ได้นะครับผมเออเนาะก็คือผมมองว่าตู้นี้เหมาะกับผู้เล่นหน้าใหม่เลยหนึ่งเลยคุณนอกจากคุณจะได้ตัวละครที่ค่อนข้างดีไปแล้วในทุก step ก็คือในทุก step คุณก็ได้ลุ้นอย่างที่บอกนะคุณก็ได้ลุ้น แอล อาร์ อีกแล้วก็ใช้เพชรทั้งหมดสองร้อยเมตรแต่ผมบอกนะถ้าเกิดคุณเปิดอ่ะ คุณควรจะ เปิดให้หมดสองร้อยเลยอย่าได้กักนะเว้ยเออคือถ้าจะเปิดมาแล้วอ่ะก็เปิดให้มันครบไปเลยอย่าไปเหลืออะไรให้เป็นติ่งอะไรไว้นะเปิด <laughs> ก็เปิดให้หมดเลยนะครับผมเนาะเออก็นั่นแหละผู้เล่นใหม่เลยนะผู้เล่นระดับแบบระดับเก่าอย่างเงี้ยผมก็ไม่แนะนำเลยนะเพราะว่ามัน มันมีแต่ตัวแบบตัวเก่าๆแล้วอ่ะแล้วถามจริงๆว่าตัวพวกนี้มันจะมีสักกี่ตัวที่เราเอาไปใช้งานได้ ถ้ามองจากภาพเลยเนี่ย ผมว่ามีเออไม่ใช่ฟรีเซอร์คูลเลอร์เนี่ยที่ตัวแรกเนี่ยที่แบบพอยังเอาไปเล่นด่านอื่นๆด่านยากๆหรือเอาไปทำ mission น่ะ พอยังเอาไปเล่นได้นะ นอกจากนั้นเหรอ อืม ก็ยังถามว่าเก่งไหมก็เก่งอะแต่ไม่ค่อยมีงานให้ทำ <laughs> เนาะก็ไม่ค่อยมีงานให้ทำนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าตู้นี้เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลย ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเขาก็ทำมาเพื่อที่จะดึงฐานลูกค้า ฐานลูกค้าใหม่ๆอยู่แล้ว มันไม่ได้เหมาะกับ เอ่อคนที่เล่นมานานแล้วอย่างแบบพวกเราในโดดเด่น rank ห้าสิบถึงห้าร้อยอย่างเงี้ย คุณจะกดไหมล่ะโคตรเปลืองเพชรเลยนะครับ แล้วก็เรามาลองมาเทียบดูกับ ตู้โกฮังกับตู้พิกโกโลผมว่า อืม ถ้าผมเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆ เออเลือกยากจริงๆนะ คือตู้นี้มันก็คุ้มแหละตรงที่ได้ตัวตัวแบบเก่งๆเลยการันตีเลยหนึ่งตัวนะครับ แต่อีโกฮังกับพิกโกโลนี่มันก็เก่งเกินห้ามใจจริงๆว่ะ จริงๆนะสองตัวนี้มันเก่งมากๆเลยอ่ะ ถ้าเกิดคุณจะแบบอยากจะเริ่มปีให้มันดีๆจริงๆอ่ะ อันนี้ส่วนตัวผมนะผู้เล่นอาจจะไม่ต้องฟังผมว่าตัวนี้คือแบบ ผมยังเชียร์ไปที่ตู้ของปิกโกโลกับโกฮังบีมากกว่านะคุณก็เลือกเลยว่าคุณอยากเล่นใครสองตัวนี้เพราะการเริ่มการเริ่มอ่ะ ผมมองว่าเอาตัวที่คุณชอบก่อนดีกว่า ถามว่าแบกทีมได้ไหมอย่าอย่าเพิ่งถึงนั้นเลยเพราะคุณเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ไงเออไอ้สองตัวนี้มันจัดทีมค่อนข้างยากอยู่นะเออแต่ ถ้าได้มาถ้าคุณมองระยะยาว มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยในอนาคตคือแบกทีมคุณได้เลยอย่างไอ้ปิกโกโลเนี่ยผม confirm เลยว่ามันแบกคุณได้แล้วแบกมากๆด้วยถามว่าเอามาตอนนี้มีลูกทีมเล่นไหม อ่าลูกทีมซูเปอร์ฮีโร่ค่อนข้างเก่งๆเยอะนะฮะแล้วก็มีสิบแกมจะพูดสิบเจ็ด สิบแปดแกมมาหนึ่งแกมมาสองที่เป็นตัวละครตัวฟรีอ่ะก็ให้คุณได้แล้วมีโกฮังสีฟ้าตัวฟรีอีกนะครับคุณก็ไปลุ้นแล้วที่เหลือคุณอาจจะได้หนุ่มปังก็ได้ ก็เลยมองว่าตู้เนี้ย ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับกับตู้นี้จริงๆนะคือแบบไม่ค่อยเชียร์ตู้นี้เท่าไหร่นะ <laughs> เอาตรงๆเลยผมเชียร์ไอ้สองตู้นี้มากกว่าถึงจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะอันนี้พูดจริงๆนะก็จะจะเชียร์สองตู้นี้มากกว่าว่าคุณเอาเพชรมาละลายกับ ไอ้พวกนี้ดีกว่า นะครับผมบางคนอาจจะคิดต่างก็ได้นะเราไม่ติดกันอยู่แล้วเนาะแต่ผมอยากให้แบบไหนๆคุณก็เริ่มแล้วว่าผมว่าไอ้ ปิโกโลมันเจ๋งอ่ะเออเนาะก็ลองเก็บไปพิจารณาดูก็ได้นะครับผู้เล่นหน้าใหม่จะเปิดใครดีคุณจะเลือกแบบ เลือกที่แบบโอเคผมคุณอาจจะเลือกว่าเฮ้ยผมอยากได้แบบ อ่าการันตีเลยพี่ยี่สิบเม็ดนี่คือได้ตัว ยู อาร์ เลยก็ไม่ติดนะเออมันไม่ติดนะคุณก็สามารถที่จะเลือกได้แต่ถ้าถามผมไงถ้าถามผมส่วนตัวผมอ่ะผมก็จะแนะนำสองตู้นี้ไปเลยดีกว่า เนาะเพราะว่าผมมองว่าไอ้สองตัวเนี้ย คือมูลค่าของโกฮัง โกฮังวีดกับเอ้ย Ultimate โกฮังกับปิกโกโลผมมองว่า <laughs> แม่งอยู่สูงกว่าไอ้ตู้นี้อีกจริงๆนะ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันก็วนไปเป็นหลังตู้เว้ยแต่โกฮังกับปิกโกโลอ่ะเราไม่รู้ไงว่ามันจะไป ไปเขาเรียกวนไปเป็นหลังตู้ตอนไหนและอีกเมื่อไหร่อาจจะอีกทีกลางเดือน นู่นเลยกลางปีเลยก็ได้เราไม่รู้เลยนะเว้ยแล้วโอกาสที่เราจะได้มันอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วแต่ไอตัวที่อยู่ข้างหลังตู้พวกเนี้ยมันมีโอกาสไปอยู่หลังตู้ตัวอื่นอยู่แล้ว ผมก็เลยมองว่ามัน แล้วก็ดูแล้วมันไม่จะมีความจำเป็นที่จะแบบต้องรีบไปเอาแต่สำหรับไอ้สองตัวเนี้ยผมแนะนำเลยว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จริงและอยากเริ่มต้นปีให้มันสวย งดงามอ่ะไอ้สองตัวเนี้ยคือสำคัญมากนะครับแล้วก็คือตัวละครออกแบบมาให้เล่น ด่านใหม่ๆที่จะมาในอนาคตนี้ได้เลยนะครับโกฮังบีเอ้ย Ultimate โกฮังถามว่าเก่งไหมมันที่ผมคอยถักถางมันหรือด่ามันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันกากเว้ยมันเก่งนะเว้ย เออมันเก่งนะแต่วงเล็บต้องเป็นดาวลุง <laughs> โกฮังบีโก Ultimate โกฮังชอบเรียกโกฮังบีดมันไม่ใช่โกฮังบีดตีปากเลยมันคือ Ultimate โกฮัง Ultimate โกฮังตัวเนี้ย มันจะเก่งมากๆเลยเมื่อดาวลุงแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่ดาวลุงนี่คุณก็ต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยอันนี้ผมใช้คำนี้เลยนะ ไปลอง test มาหลายๆอย่างแล้วไม่ถ้าไม่ใช่ดาวลุงหรือแบบปลดเส้นทางไม่ได้สักเส้นทางเลยเนี่ยค่อนข้างจะ แบกทีมได้ประมาณนึง เนาะเออขนาดดาวลุงบางด่านยังไม่ไหวเลยนะครับแต่ปิกโกโลเนี่ยคุณเปิดได้ตัวเดียวอ่ะคุณเอาอยู่เลยเพราะว่ามันแปลงร่างได้สำคัญเลยคือแปลงร่างได้ นะครับผมดาวลุงคือ god เลยตัวนี้นะเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาเลยตามความชอบเนาะก็ความคิดเห็นผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายแล้วมันเพชรอ่ะ มันอยู่ในมือของเพื่อนแล้วถ้าเกิดเพื่อนชอบแบบอยากได้ตัวละครแบบมาเล่นเยอะๆก็ตู้นี้เลยก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณต้องการความสดใหม่ อ่ามองอนาคตว่าอยากจะเล่นยาวๆผมก็ยังเชียร์สองตัวนี้นะครับถ้าจะไปซื้อ ไอ ดี หรือว่ารีอ่ะผมยังเชียร์เป็นตู้ข้างล่างนะครับตู้ข้างบนผมปล่อยปล่อยช่างเถอะเอาตู้ข้างล่างให้ได้ก่อนแล้วก็ยังไงก็ เชียร์นะฮะส่วนตัวเลยคือเชียร์โกฮัง Ultimate โกฮังกับคุณลุงปิกโกโลนะครับตู้นี้สำหรับผมก็มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่ถามว่าเปิดได้ไหมได้ไม่ติดเลยนะครับผมมานี้แล้วกันนะครับเพื่อมีความเห็นยังไงก็สามารถที่จะแชร์กันได้นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบนะครับแล้วพบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม